มาดูดวงความรักคนวันพฤหัสบดีนะคะ ในเดือน ตุลาคม 2568 คนมีคู่เป็นอย่างไรบ้างความรักมาดูซินะ คนมีคู่อัศวินไม้เท้านะ ห่างไกลบ้านห่างไกลครอบครัวห่างไกลคนรักนะคะ เรียกว่าค่อนข้างจะมุ่งหน้าไปในเรื่องของงานนะคะ งานมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นความรักในเดือนนี้ของคนวันพฤหัสนะ ก็เรียกว่าถ้าเป็นคนที่มีคู่เป็นรักที่ห่างไกลเนาะอาจจะด้วยระยะทางหรือด้วยเขาเรียกว่าอยู่บ้านเดียวกันแต่ไม่ค่อยมีเวลาได้คุยกัน คือทำงานกันคนละกะนะคะ เข้างานกันคนละกะ มันก็เลยทำให้ความรักเนี่ยมันดูห่างเหินดูหมางเมินไปนิดนึงนะคะ หรือรวมถึงเนี่ยตัวคุณถ้าคนวันพฤหัสไม่มีเวลาให้กับคนรักนะ เรียกว่าคนรักคุณเขากำลังจ้องจับผิดคุณอยู่ด้วยนะ เขากำลังจ้องจับผิดคุณด้วยว่าคุณเปลี่ยนไปนะคะ คุณไม่เหมือนเดิมนะคะ คุณมีใครหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องระวัง เพราะฉะนั้นคนวันพฤหัสถ้าเมื่อไหร่ที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กับครอบครัว หรือไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรัก คุณต้องสร้างความชัดเจน หรือว่าสร้างความไว้วางใจให้กับเขานะ จะไปไหนจะทำอะไรคุณต้องบอกเขานะคะ ให้เขารับรู้ในสิ่งที่คุณจะทำเนี่ยทั้งหมดเลย เพราะไม่อย่างนั้นนะปัญหามันจะเกิดขึ้น เดี๋ยวปัญหาเล็กๆ มันจะกลายเป็นปัญหาบานปลายใหญ่โต เพราะฉะนั้นมีอะไรที่ไม่เข้าใจกัน เริ่มพูดกันตั้งแต่ปัญหาเล็กๆเนี่ยแหละนะคะ อย่ารอให้ปัญหามันแบบหนักหนาสาหัสแล้วค่อยมาคุย แล้วก็ตัวคุณเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรักไม่เท่าไหร่ บางอย่างคนรักคุณเขาต้องการที่จะคุยกับคุณ ต้องการที่จะปรึกษาคุณ ต้องการที่จะ เรียกว่าขอคำแนะนำอะไรจากคุณ คุณก็ไม่ได้สนใจเขาเลยนะคะ อันนี้มันจะสร้างปัญหาความรักได้นะ มันจะก่อเกิดความห่างเหินความหมางเมินในมุมของความรักได้นะคะ คนวันพฤหัส เพราะฉะนั้นนะคะ เรียกว่ายังไม่สายนะตอนนี้ถ้าฟังคลิปอยู่ดูคลิปอยู่หันมาให้เวลากับคนรักคุณบ้างนะคะ มารับฟังเรื่องราวปัญหาของเขาบ้าง เขาอาจจะมีอะไรหลายๆอย่างที่ต้องการคำปรึกษาจากคุณ หรือว่ามีอะไรหลายๆอย่างที่อยากจะให้คุณช่วยเหลือนะคะ อยากจะได้คำแนะนำจากคุณก็ได้นะคะ รักมันจะไม่แย่นะ ถ้ามีเวลานะคะ ให้กันบ้าง มาดูคนโสดบ้างในเดือนตุลาคมคนวันพฤหัสบดี คนโสด8ดาบเลยนะ ปิดตายในเรื่องของความรักสนิทเลยนะคะ1ถ้วยมีรักเข้ามาไหมมีนะ มีคนที่เข้ามาพยายามที่จะหยิบยื่นนะคะ หรือว่าสานความสัมพันธ์กับคุณน่ะ แต่ตัวคุณไม่ชอบ ตัวคุณยังรู้สึกว่าไม่ใช่ไม่ถูกใจอ่ะ ไอ้ที่คุณชอบเขาไม่มา ไอ้ที่มาคุณก็ไม่ได้ชอบไม่ได้ถูกใจ มันก็เลยกลายเป็นว่าคุณไม่ได้สนใจนะคะ คนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นคนใกล้ ไม่ใช่คนไกลนะ คนในสถานที่ทำงานเดียวกัน คนในสถาบันเดียวกัน หรืออาจจะเคยเป็นเพื่อน เคยรู้จักกัน เป็นคนที่คุ้นเคยมากกว่านะที่เข้ามาน่ะ เหมือนเขาอยู่ใกล้ๆตัวคุณน่ะ แต่คุณไม่เคยสนใจ ไม่เคยมอง ไม่เคยให้ความสำคัญกับเขาเลย เหมือนคุณมองผ่านเข้ามาตลอดน่ะนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ถ้าคุณยังไม่เปิดใจให้กับใครเลยเนาะ คุณยังเลือกที่จะมองหาแต่คนที่เป็นสเปคของคุณอย่างเดียวเลยนะ คุณอาจจะอยู่กับคำว่าครองโสดอยู่นะคะ โสดได้นะคะนะเพราะอิทธิพลของ8ดาบกับ4ถ้วยก็เรียกว่าค่อนข้างจะช่างเลือกเนาะก็อยากจะเลือกคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนั่นแหละนะแต่ไอ้ที่เข้ามาก็ยังไม่ได้ถูกใจไงนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยยังโสดอยู่นะคะสำหรับคนวันพฤหัสค่ะ